เรื่องย่อรักนิรันดร์ จันทราตอนที่หก ทชาเอาเรื่องการซื้อวิลล่ามาเป็นเงื่อนไข ให้ต้องจันต้องมาหาตนเองที่โรงสีข้าว แต่ต้องจันกลับชวนเพื่อนๆที่ทำงานมาด้วย ทำให้ทชาเลยแก้เกมด้วยการบอกทุกคนว่าตนเองจะจีบต้องจันและขอให้ทุกคนเป็นพยาน แมทธิวส่งลูกน้องตามไล่ล่าพริ้งพราว ทชาช่วยพริ้งพราวเอาไว้ และให้เข้ามาอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัย พฤติกรรมของพริ้งพราวทำให้ข้าวหอมประสาทเสียมาก ภานุพยายามใกล้ชิดข้าวหอม เพราะว่าต้องการรู้ข้อมูลของทชาเช่นกัน โจบุกมาเอาเลือดของทชาถึงที่บ้าน ทชากัดที่คอของโจ ทำให้พริ้งพราวรู้ว่าทชานั้นเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของตนเอง แมทธิวรู้ว่าทชาเป็นแวมไพร์ ก็ต้องการเลือดของทชามาช่วยชีวิตนภา แมทธิว แมทธิวต่อรองกับทชาโดยเอาเรื่องวิลล่ามาอ้าง และใช้ต้องจันมาเป็นเครื่องมือ แต่ทชาไม่ยอมเพราะรู้ว่าแมทธิวเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งแบล็คเพิร์ล ทชาและแมทธิวต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ต้องจันตกอยู่ในอันตราย ทชาจะช่วยต้องจันได้อย่างไร ติดตามชมได้ในละคร รักนิรันดร์ จันทรา ทางช่องสามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ